ครับสวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนครับ ครับมาสอนฮวกครับ เนี่ยกำลังสอนอยู่ครับเนี่ย
โอ้ของคือหมันไหนไม่ใช่หมูโอ้
เดี๋ยวนะ
เจ็บอีนะ
ลงมาเลยครับ
โอ้ยบ่ดอก นี่ในสองตัวแล้วจะเอาวะ
สอนอยู่สาครับ
เอาเอาไปหมกเอาไปแกงสิ
บ่เอาข่อยเอาทิมเราเอาออกว่าเก็บออก
อิหยัง
ข่อยเก็บออกมันจะไปเก็บสอนอะไรอีกว่าเอา
เอาสิได้บ่ครับรอเบิ่งครับ
บอยเอาไปนะ
ได้สอนนี้ก็ได้ซ้ำนั่นแหละ
เอา เบิ่งสอนมันก็ เอาถือบ่ครับเดี๋ยวเอา
พูดน่ะเอามาเบิ่งมาเบิ่ง
เอ๊ะ
มันขนาดเลยยังวะ
โอ
มันเด้้แต่ตัวอ้วน
โอ้โหกบครับ นี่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 
มาเด้อนางเอก
ครับพอได้อยู่ครับพอได้อยู่กินอยู่ครับ บ่หากะ ปีนึงได้กินทีนึงครับ
ได้บ่นะสองเขาได้
สิได้ตัว มันก็สิเว้ากัน
อ่อนๆอยู่ข่อยทำมึงเหรอ
อิ่ม
เอา อ๋ออย่าขาดแล้วก็หนี
เฮ้ยเลี้ยงข่อยมาหรือยังหมาก็จะเด็กขนาดเลี้ยงข่อยมันยังหอมน่ะ
น้ำ
เลี้ยงข่อยจะสลาดได้
ต้องสิเลิกลงแล้ว
โอ้ถือได้กับปู เจ้าย่านเจ้ามันขึ้นไปเถอะ มันเจ้ามันขึ้นฟัง
มาหาคนกวนยิงกับเขา
นี่เขาคนมาเอาน้ำน้ำหอนลงบักเลิกนึง
น้ำฮ้อน
โอ้โอ้โอ้มันมาอยู่แถวน้ำหอน
อยู่คือเก่าล่ะเอามาแบบนี้ไหม
โอ้ยออกมาแล้ว มึงเสียงหอบป้าไปสมัยมึงเสียงเสียงเสียง
เหมือนมากบ
เอ้ายังบอกกับครูนั่นลงมาน้ำไว้กูก็จะเอาครูขึ้นไปให้มึงตัวบัดนี้
อย่าไปอย่าไปมันบ่มีอันนี้มันบ่ตึงมัน
ไม่ยังเราไม่ต้องมา
บ่นั่นบ่ อ๋อพอละพอละ
ตอนคนมาสอนหนังสือคือมัน
อ๋อกับพวกผมนี่นะ
พวกกบ
เจ้าล่ะครู
เอารุ่นน้ำกันครับ
ไม่ได้นะแม่ครับ
โอ้
ว่าแต่หน่อยก็ไม่ทำไม
โอ้มันคือเขาเนาะ
ครับส่วนสองบาทครับ
นี่สมัยถือคู่พี่ไหมย่าถึงพี่
ตอนนี้ก็พักซะก่อนตัวเนาะ
อย่าไม่งูเด้อ
อย่างนี้อย่างอย่างนี้ เออสิบมาฉันได้ไหม
เดี๋ยวเราเรียกแล้วหน่อย โอเค
เก็บเล็กไปหาน้อย
พอแล้วแรง
มาหน่อยเด้อหลาย
อืมอืมบอกว่าจับยกขึ้นได้มันออกไปกัน จับไปซ้ำนี่ข่อยสิเศร้างานนี่ อ่าเบิ่งบาน อ๋อ
อ่า เต็มบกแท้ๆครับ
บาทหนึ่งเนี่ยหืม บาทหนึ่ง
บ่เอาเฮ็ดจังได๋ล่ะ ได้เท่าซ้ำนี่เนาะ
เจ็ดตัวสองตัวก็สิเอาคือเก่านั่นแหละ <laughs>
เออเอาเศร้าห่มกันเท่า
มาไปต่อเลย
ฮะ
ต่อ
เอาใส่วิ่งครับ เอาใส่วิ่งสอนไปเรื่อยๆ ครับแถวนี้จะปลายางครับ
เอ๊ะเขียวไปใส่ไหนนั่นมันนั่นมันบก
รอบๆนี่ครับ เป็นดงครับ
โอ้
ดงปลายางครับ ครับสิกลับบ้านแล้วครับ ได้ได้
เทใส่กันไหม
พี่เหรอ
เออได้แล้วแรงครับ นี่
เอายังก็ผูกแข้งร้องแรงกัน ตายบ่
มันจะเริ่มแล้ว
เสียจะหน้าในตัวเงี้ย
ยังก็ผูกแข้งน่ะ
ถือได้ตัวไง
บ่ต้องมาพรดีกว่าไปท่องมาแล้ว
ไปทางใดบัดนี้
ครับรอบๆมีแต่ปลายางครับ ทั้งปลาทั้งยางครับ ครับคลิปนี้ขอจบลงส่ำนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆครับ สวัสดีครับ